โอ้ย เอาหมอ
อื้อหือ
เกาอีกนะเจียวห่อ
อาจินเธอมึนแต่แกง อ่ะโอ้โห
วันนี้ตำส้มตำนะคะ
ส้มตำนะคะนี่โอ้โห
ดูส้มตำก็ให้ดูคนตำด้วยนะคะ
แทนแทนแทน
ก็ สีปะ
สีปาก
สีแดงแดงปากก็แดง
คน
ยังมาเกิดตั้งนานนอนจินตลาปาน
แดง เออ
ตั้งนานนะ
ที่เลยร้องไห้นะ
อันนี้ก็จารณีสับ
ปากก็แดงแดงสีก็แดง
มะละกอ
ตำแหน่ง
จะ
แดง
ไม่นานนาน
อนนท์ก็จะนะคะจะ
จะก็คือจะแก้สีไอ้กบาจี
ไปเก็บเรดี้หน่อยค่ะ
ชื่อจริงแก เอาไปเก็บเรดิตอ่ะ
โอ้ยจะเรื่อง
ไปถอนมาหน่อยนะคะไปเลยค่ะ
บาดได้จะ
ใครไปเก็บมะขามเองไม่ชวนฉันเลยมะขามนะมะขามหวานเหรอ
นี่อาโจเหลิง
อ๋อ โจไปวันไหนเนี่ย
วันที่5
โอ้ได้หลายวันอยู่นะ
โอ้
คนกรุงเทพฉันไปแล้วเมื่อคืน
กำลังเห็นผัก เนี่ย
เราจะมาถอนแรดิตของเดี๋ยว เราจะไปถอนเอง
แต่ยังไม่ได้
หน้าอานาหน้าอาหนูตัวหน้ามันอาไอ อ่ะ
อยู่นั่นแหละอาดอดูอา
มันเปิดกี่กยตะดำก่อนเชียว
เนี่ย
โอ้นี่ใบมันเริ่มไม่นั่นแล้วมันแห้งเลย
เวียนจะเฮ้ยกรีบไอ้ลืนเลย
โอ้ มันต้องการน้ำเลยนี่
เนี่ยแต่มันสวยไป
นี่
อย่าถอนเยอะนะอย่าลำเอียงนะอย่าอยากได้ของคนอื่นเยอะนะ
ของฉันก็กินไม่หมดแล้วถ้าจะกิน
เนี่ย
ถ้าจะกินเวลาโทรไปก็กระดิดกระดิดมาด้วยเนี่ยจะเอามาอยู่
กระดิดกระดิดกระดิด
อู้อันนี้ยาวแท้ อู้อันนี้ใหญ่วันนั้นลืมบ่นี่ นี่ อะไรยาวเยอะแยะแล้วว้ายพอ
เอาไว้มันจะไม่แก่บ่
เอาไว้แกงส้มที่แก
บ่เอาไว้ก็ได้ไป
แกงได้ทั้งใบเลยนี่ เอาถือโชว์สิสวยไหม
นี่ของจินตลาสวยไหมคะ
นี่นะคะจินตราถอนเรดิสสวยไหมคะ
สวยเหมือนคนปลูกไหมคะ
สวยเหมือนคนปลูก ปลูกยังไงก็ทา <laughs> ปลูกยังไงก็ทา
หวานเลยค่ะ
ไม่ไอเขาบอกอ๋อใช้นิ้วจิ้ม <laughs> ใช้นิ้วจิ้มเอามันถึงสวย
ใจโน้ที่จริงๆ
ปีใหม่เสร็จแล้ว
เอาที่ชอบนั่น สิ่งก็เอาแมวนำซีซีตีอนุนบ้านซีติสลัก
โอ้เอาคนเกิดบ้านแพร่ละอลอง
ในที่นั่นในที่ขับของ
ดำโอ้ยอยากกินขนม
ไอ้ตัวนั้นเดิม
ใครทำอะไร
มะเขือเทศกับมะเขือ
ใครทำอะไร
เจอมันกระดูกโซ่เลย
ดู
เมื่อยเมื่อยน้องผักที่อยู่ตรงใบไม้ไม่เสร็จนั่นตรงนั้น
ดูให้ตัวเรื่องเดินทับไปดู
ใส่รองเท้าผิดนี่มันเลยสะดุดนะ
เมื่อไอ้ใบโอ้ยไอ้ลูกดู
ลูกใส่รองเท้าผิดข้างเรา ไหน มันชิมมันด่าไอ้ละติดเองนี่
โอ้น่าจะซื้อแดงน้ำอันนั้นน้ำเฮโรบอยมาเนาะมีโซดา
จบเถอะ ว่างหาย
ไม่เลือกไม่เลือก
ដាក់មែល តិចតិចបាក់ឲ្យវាប្រែក្រៅ
ทำไมเต๊ก
អឺ
ไม่เลย
អឺពីអញ
เม็ดน้องปอนกราวอ่ะ
នោះ មែលទៅខាងជើងហង
มันจื้อ
អឺនោះនឹងកពុ
นี่นะ
អឺ
เมลอะไร
ដាក់មែល តិចតិចវានួ
เมลยี่ห้ออะไรอย่างนี้
យមែលយូហធំ
อืม
យមែលយូហ គ្រឿប
พอของให้ปะ
ติ๊กติ๊กติ๊กกันนะติ๊กกันนะ
รอดูอะไรไป
អឺ ឲ្យវានួនួយ៉ាងយើងធ្វើលក់
อร่อยนัว
អឺទៅនេះទៅណា
ชุยชุยชุยอร่อยนัวมากเลยค่ะลวกเส้นขนมจีนไปกินกับส้มตำเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม
អឺ ងเจียงติงติงติบุกแม่
นี่เลยเอา
เออ
หยิบไปเจ้า
เออ ติงติงที่นั่นปะเนี่ย ติงติง
แม่อยากไปหาพี่เกิด
แล้วแม่อาบน้ำก่อน
ไปด้วยก๋วยเตี๋ยวรู้จักกินไหมส้มตำอ่ะ นอน
มันบ่ปาก
แม่กินแกงหมู
ก็สีนี่ประกอบ
ที่ใบมือกรอบ
กรอบแดงกรอบที่นี่ประกอบ
เคยทานคือจู่เรียนที่ไหนมันเทิมเกิด บัดถึงแต่ต้องมือ
โอ้โห เพชรแท้
ไม่อยากกินสีแดงชี
ชิได้ชิ
มันกัดกินเลย
แม่หนูอยากกินอุ้ยใหญ่จังเลยหนูขอกินโอ้ยน่ากินจังเลย
ยังไม่กัดกินเลย
หวาน เหมือนลูกอมเลย
คือเลยลาบไง
กัดเลย
มาห้องเธอลาบน้ำ
ทางเห็ดเลยแล้วไหม
อื
ยายเกย
ม
มาห้องเธอลาบน้ำออกผู้ห้องเสีย
ยายเกย
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ยายเกย กินส้มตำ
เล็กอ่ะ เล็กอย่างเดียวก็พอแล้วนะหมดปะมันหมดนะ
เดี๋ยวไปจับ ไม่ต้องมดก็ได้
ลวกไปมันก็เหลือนิดเดียวได้
อืมยังก็
เออมันก็แมนอยู่ใส่อีกโอ้ยน้อยก็น้อย
เอามันก็เหลือแค่นิดเดียวเองนี่
ได้มาเลย
เออก็ใส่หมดหมดเออ
เมื่อคืนมันกินข้าวไหม
ไปกินก็สามเอาไปทำอะไรอะไร
เราดูเตี๋ยวกันนอน มันดูเตี๋ยวกันนอน
โรยจะกินไม่ได้ใส่เส้นเล็กให้
ไม่รู้สิทุกเรื่องขามันใหญ่มาก
จะหน่อยเส้นเล็กน้อยหนึ่งเส้นเล็กน้อยหนึ่ง ให้จะกินด้วย
นายที่
เดี๋ยวจะกินไม่ได้เส้นเล็กเดี๋ยวใส่เล็กน้อยหนึ่งให้จะด้วย เอาทีนี้ก็คนเขาเล่เขาเล่เข้ากันมันก็หายหมด <laughs> ทั้งเล็กทั้งใหญ่
เป็นน้ำแข็ง ทางเรมยังก็ แพงคุณนี่ก็ติ๊กเต็ม มาสุดน้องแพง
โอ้ย ใหญ่มากเลย
30 โล ฮะ แซงกับแซงกันหรอ
ไปวัด วัดนั่นนะ อะไรวะทำพญานาคเยอะๆนั่นแหละ
จิ้นแล้วเทใส่อะไรอ่ะโอ้หนูตะเกรงอย่างนั้นแหละ
วันที่ว่าปลามาสอง
โอ้ยลูกค้าก่อน
ไปแต่เสาเอาหนึ่งข้าวเหนียวไป
มันไม่ค่อยสวยนะ ฉันก็เปื้อนไปกับเธอเลย
เผ็ด
วางตรงไหนเนี่ย ดูหน่อยสิ
แล้วน้ำมัน
เอาจานมาใส่นะ
จะเลย
จะลื่นทำลืมบัตตึก
โอ้กินหมดไหม
ไม่
ผักพรึบ
หมักต้องหมักเอาเกลือ
โอ้เดี๋ยวก็มีคนมากินแหละ
เอานี่
กินหมดกินหมดเลย
ไม่เหลือ
เมื่ออยู่ตรงเรือเอาห้องสีตัวอากรอง
เชื่อไหม
เลี้ยง
ไม่เหลือเชื่อไหม
อากรองไอ้ที่เจ๊จาราเจมเจ๊ที่กลงที่ไอ้เต้อยู่ที่กรองที่กรองที่
เป็นเล็ก
บ่ใส่เดี๋ยวบ่เสร็จมันบ่เข้ากัน
มันร้อนป่ะ
ทำอยู่ตรงอันนี้ที่
เอาน้ำเย็นลวกแล้วล้าง
เห็นน้ำมัน
បើទៅបើទៅ
ไม่ค่อยสวย
ចៅអញ
ดีปรากฏกระหม่อมอยู่ประ
รถเสียอัน
น้ำในถังดำเลยน้ำ ถือสับโอเสียงนะ
อยู่กับพ่อโจปะ
เออมันน่าอะไรอ่ะ
คนไม่กินส้มตำด้วยกันเหรอ
ไปอยู่กับพ่อปะ
ไปอยู่กับพ่อดีกว่า
คุณ
เขามาวิ่งตามฉันทำไมเนี่ยฉันไม่ใช่เจ้าของเองนะ
อะไรกันคือคน
จะมาสิล่ะ
โอ้เจ๊ซะนะไอ้ที่อยู่หน้าบ้านก่อนอยู่ดัก
เป็นอะไรจ๊ะ ช่วยกันหน่อย
ลูกกระเดา
โอ้ยมันเละ
อยู่ปี
อยู่ เส้นนี้มันไม่ได้หรอ
หนูนายอาหารใหญ่มากเลยอ่ะหนู
น่าจะลงคอไปเรียบร้อยแล้ว ยังเห็นนะเนื้อ ยังเห็นท่าเนื้อ หายแล้ว น่าจะลงคอไปเรียบร้อยแล้ว
อือหืออร่อยมาก
แก่ไหม พอคิดว่า
อืม
แบบไปเทน้ำโค้กให้กินหน่อยนะ
อืมอร่อยมาก
ไปลงไหม
ลงสักหน่อย
ใส่น้ำแข็งมาหน่อย
ใส่กระสุนอยู่
คนยังไม่ตายมาอย่าเพิ่งมาแทนที่นะเข้าใจไหม
อะไร เอาบอก เอาน้ำบอก
อ้าวไปเลยวะ
เราค่อยใส่น้ำแข็งก่อน
เพิ่นยกเกือกหนามากินมาน้ำเนี่ย
อะไรนะ
ก็ เขากินน้ำเหรอมึงจะกินอะไร
กินโขก
อืม
เอาสั่นแม่ใส่
เฮ้ยแป๊บ
ทำไมเก่งเนี่ย
ขนาดอันนี้เก่าได้ก็ยังหน้าหนาวอ่ะยอมรับว่าถ้าหน้าหนาวอ่ะหัวสิเป็นทันที
แม่
ให้มันเก่ง
เท้าผมหมาก็เป็นนะเนาะ
เป็น
เป็นคือเก่า
สระทุกวันก็เป็นเพราะว่าหน้าหนาว
ตักอยู่เตรียมมาเก็บก่อน
มันเป็นเพราะอะไรหัวมันแ